อันนี้เราจะไปทางที่สูงที่สุดของ สันเขาเราอยู่บนสันเขาของ ภูชี้ดาว จะบอกว่าตรงนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาว สวยมาก เดินเหนื่อยอะ อันนี้ต้องจ้างรถขึ้นมา อันนี้เราเดินอยู่บนไหล่เขา จะไปจุดที่สูงที่สุด ของ ภูชี้ดาว ทางโหดเหมือนกันนะเนี่ย หอบอะ หนักยิ่งกว่าออกกำลังกาย เข้ามาตรงนี้ จริงๆไปตรงนั้นก็ค่อนข้างเสียวอยู่นั่นน่ะ เรามาฝั่งนี้ดีกว่า เขาเขียนว่าหลายป้าย ยินดีสู่ ภูชี้ดาว แตะขอบฟ้าเลยจ้ะ จะสังเกต จะได้ยินเสียงถอ หายใจ ทางชันแบบนั้นเลย
คุณลุงทำไมเก่งจังเลยอ่ะ คุณลุง
โอ้นี่มางี้ ตรงนี้ง่ายกว่า
ง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่ ทางแบบ โอ้ยได้ยินเสียง หายใจเหนื่อยมาก
ทนเอานิดเดียวเองใกล้จะถึงแล้ว
นี่สูงสุดละ
วาเดียว
วาเดียว
อะไรวาเดียวถึงสุดยอดละ
นี่ก็คือ สุดยอดแล้วนะ หาเพื่อนสาว โอเค
ก็ไม่แล้วอายเขา
อายเขาเหรอ